สวัสดีครับ ผมโอจากทีมพินสวิตนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้จักร SINSIM นะครับหนึ่งหัวนะครับ ในการที่เราจะปักกระจูดนะครับ หรือกระเป๋านะครับที่ทอด้วยกระจูดนะครับ โดยการใช้สลึงแบบหนีบนะครับ ซึ่งจะรองรับในพื้นที่ประมาณนะครับเริ่มต้นประมาณ สิบสี่คูณสิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนการปักกันว่ามีกระบวนการยังไงนะครับผม ขั้นตอนการติดตั้งสลึงหนีบนะครับ เราเพียงเอาสลึงหนีบเนี่ยนะครับ ใส่เข้ากับตัวเครื่องนะครับ อ้อมบริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นล็อกของเขานะครับ ซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ ไขควงนะครับ ตัวแฉกนะครับ ขันน็อตบริเวณสองข้างให้เรียบร้อยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เมื่อเราติดตั้งสลึงกับตัวเครื่องกันครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำกระเป๋ากระจูดเนี่ยนะครับ เข้าไปขึงกับเฟรมแบบหนีบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มต้นเราก็ค่อยๆสอดกระเป๋านะครับ ระวังเข็มนะครับ แล้วก็ สอดกระเป๋าเข้าไปตรงบริเวณขาหนีบนะครับอ่ะ กะตำแหน่งให้เหมาะสมนะครับ ตรงนี้ขาหนีบเนี่ย บริเวณที่เราจะหนีบเนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณตรงปลายพลาสติกนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการปักเนี่ยของลายเนี่ยจะปักขนาดประมาณ สิบสองคูณสิบสอง เซนนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วเนี่ยเราก็กดนะครับ บริเวณตัวหนีบสีแดงนะครับ ให้ยึดกับตัวกระเป๋านะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะติดตั้งและก็ขึงสลึงกับตัวเครื่องจาก SINSIM ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราติดตั้งทุกอย่างเสร็จร้อยเนี่ยนะครับ เราจะเลือกเฟรมแบบ no frame นะครับ ข้อดีของ no frame ก็คือเราสามารถจะปักเฟรมขนาดอิสระนะครับ แต่ก็ต้องมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือเราต้องทำการเช็คพื้นที่เพื่อดูระยะปักก่อนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คระยะปักพื้นที่ให้ดูนะครับ การเช็คพื้นที่ก็เป็นการป้องกันเราจะปักนอกสะดึงนะครับ หรือบริเวณที่เราไม่ต้องการนะครับ ตรงนี้จะช่วยในการที่จะเซฟนะครับ อันตรายจากการปักได้เป็นอย่างดีนะครับ หลังจากที่เราเตรียมไฟเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการขึงสะดึงตามขั้นตอนต่างๆเรียบร้อย เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถจะกดปุ่มปักได้เลยนะครับผม ในการปักด้วยสลึงหนีบนะครับ อย่างเช่นการปักกระจูดเนี่ยครับ ความเร็วแนะนำเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าร้อย นะครับ แล้วก็เราควรจะมาเฝ้าดูนะครับ เพื่อให้จักรสามารถปักฝีเข็มได้อย่างมาตรฐานนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ กระเป๋ากระจูดที่ปักจาก SINSIM นะครับ ก็ได้ปักเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำเอากระเป๋ามาให้ดูนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ วิธีการออกเราก็แค่ปลดล็อกนะครับ จากตัวคลิปสีแดงนะครับ งัดขึ้นมานะครับอ่าโอเค เราก็ดึงกระเป๋าออกมานะครับ อ่าค่อยๆดึงครับ อาจจะระวังช่วงเข็มหน่อยนะครับ อาจจะติดนิดนึงนะครับ ต้องระวังให้ดี อ่านะครับ ก็สังเกตว่าลายปักก็จะขนาดที่จะเต็มเหมาะสมกับกระเป๋ากระจูดนะครับ เทคนิคนี้ก็สามารถนำไปปักกับกระเป๋าสานแบบอื่นๆได้นะครับ ยังไงลองติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมดูนะครับ